นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ Pain Point เนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่ผมเนี่ยเป็นหมอทางเดินอาหาร แล้วก็เจอคนไข้กรดไหลย้อนเยอะ
เพราะฉะนั้นหมอนเนี่ยจะมาตอบโจทย์วิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ ที่กินอาหารดึก ที่กินอาหารมื้อใหญ่ โดยเฉพาะมื้อเย็นที่มีโอกาสไปงานเลี้ยงอะไรต่างๆ
นอกจากคนไข้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วเนี่ยจริงๆก็สามารถใช้กับกรณีอื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่นคนไข้ที่มีภาวะภูมิแพ้ แพ้อากาศมีคัดจมูกตอนกลางคืน หรือตื่นเช้ามาแล้วตาบวมนะครับ การที่ได้นอนยกศีรษะสูงก็จะบรรเทาอาการส่วนนี้รวมถึงคนไข้ที่มีอาการนอนกรนด้วยครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มคนไข้ผู้สูงอายุที่นอนติดเตียงนะครับที่ต้องฟีดอาหารทางสายยางต่างๆ การนอนศีรษะสูงก็ช่วยลดโอกาสที่อาหารจะย้อนขึ้นมาแล้วก็สำลักลง
นอนลงไปเนี่ยจะไม่กดหลัง ไม่กดไหล่นะครับ นอนแล้วนุ่มรับกับสรีระ แต่แกนของมันเนี่ยมีความอยู่ตัวคือนุ่มแต่ไม่ยวบ นอนแล้วเนี่ยได้ระดับศีรษะที่สูง พอเหมาะที่จะป้องกันภาวะกรดไหลย้อนได้ นะครับ แล้วก็มีความ ergonomic หมายถึงว่าออกแบบตามหลักสรีรวิทยา คือมี ส่วนโค้งนะครับที่จะ support ส่วนเอวหรือที่เรียกว่า lumbar support นอนแล้วเนี่ยหลังจะไม่แบนนะครับ หลังจะไม่โก่ง แล้วก็ไม่ร้อน